อดีตมวยดังครับพาหุยุทธเจริญเกษมพาหุยุทธแก่นทิศอุบล
วันนี้ก็มาให้กำลังใจทีมงาน
นั่นนั่นนั่น ของแท้มาแล้วของแท้มาแล้ว
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ จับตาให้ดี
อย่ากระพริบตา
จับตาจับกล้องให้ดี
ของแท้มาแล้วของแท้มาแล้ว
อ่า ยกสาม
ของแท้
แค่บ่
นี่
ลูกเสือฟ้าสังหาร
ของแท้ นี่นี่นี่
แค่บ่ อ่า
ตีกูบ้ามึงตีกูบ้า
ว้า
มึงสิหนีไปใส่
ตีตอนนั้นมันเคยตี
เออ เออเอาเถอะบ้า
เคยตีกันอยู่แล้ว
เถียงบ้าเถียงบ้าเออ อ่ามา
ดูให้ดีดูให้ดี
มามองถนัดนี่ละ
อ๋อมองไหนล่ะ
เออ
มองไหน
นี่ละ เออมองสวงนี่ละ
เออ
เออ
ดูดูใครจะหนักกว่ากัน
นะอ่า อ่า เบิ่งไผจะเบิดแห้งเขาเปียกก้อนกัน
เอานะเอานะ
อ่า
ว่ากันที่น้ำใจนักกีฬานะ
หกพันหกพัน
ในเกมนะ อ่า หกพันวันนี้ไปกับ ยกสาม
นี่ประเภทวัวเคยขาม้าเคยขี่ ตีกันมาแล้วสี่ไฟ ไฟนี้ไฟที่ห้าครับ ยังเหมือนเดิมเข้มข้นเร้าใจประทับใจเหมือนเดิม นะเออ นี่คู่นี้เปรียบเสมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่เราเขย่าเขย่าเขย่าแล้วดินในท่านได้ดื่มรสชาติยังเหมือนเดิม อ่าปลายยกสาม ตีไปตีมาเหลืองมันกับปูจีได้แบบนี้
สีผิวสีผิว
อ่า
ห้ายกห้ายก
เออ วรพลกันแน่ ไว้ที่ประกาศสีชมพูมาใหม่ๆ น่าน่าน นี่ จักกูบอ อ้ามีกัน ยักคิ้วเร็วตาอีก
ยกสามครับ
อ่า
ลูกเสือฟ้าสังหาร
ปลายยกสาม ฮึบเฮ้ยเกือบไม่ถือกรรมการได้หมด ให้เรียกกรรมการเป็นมวยอดีตแชมป์อีสาน
ฟอร์มที่ผ่านมาว้า
สามไฟ สร้างสิริชัยอย่าไหน
ว อ่า
อ่าอย่าสั้นไหน
ฟอร์มที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าฟอร์มดีทั้งคู่ละทั้งลูกเสือแล้วก็ฟ้าสังหารนะ
เออ นะกรรมการนี่ก็แต่ว่าเป็นกรรมการนับดีกล้าเสี่ยงนะเมื่อสักครู่นี้เออ เจอเข้าไปหนึ่งเข่าเหมือนกัน แต่อดีตนักมวยเก่าครับหมดยกที่สาม
อ้าว เขาม่วงเขาม่วงเจ้าของเขาม่วงเจ้าของ
แน่แน่อย่าไปตบหัวกันที่ละจักหน่อยมันถิ่มโตเด้
เออ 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 โอ้ยยากอีกแม่นบ่
เออมึงอย่าไปตบหัวกัน
ว่าทนได้สิ
ลูกแมว แล้วบอกสูง จักหน่อยทำตบหัวกันกับทิมโตอีกเฮ็ดให้ยากอีก
อืม ได้ครับละมั้ง
โอ้ครับ
มันน่าจะ
ครับ
ฉีดว่าฉีดว่า อ่าได้ยินนะเสือนะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เข้าว่า เขาก็ซื้ออีกทีหนึ่งนะ
คุณจอย
ครับ
ก็ต้องขอบคุณ ท่านสะอาด ท่านนายอำเภอเมืองเดชอุดมเฮา เพราะว่ามานั่งกินข้าวอยู่นี่มาแต่หาโมงแลง
อืม
อยู่จนจักทุ่มเดี๋ยวนี้
โอ้ตอนนี้ว่า
ห้าทุ่ม
หกทุ่มครึ่งครับ
โอ้ยก็อยู่น้ำจน
โลเล็กกันนำเขานะกันนำออก
ปกตินี่บ่มีอันเจ้านายมานั่งเบิ่งอยู่น้ำจังซี่เด้
เพิ่นพักมวยเนี่ย
แม่
ครับ
ก็ต้องขอบคุณเพิ่นนำ
เอาซีก็มาเด้อวันนี้เด้อ
แล้วก็ผู้นำชุมชนทั้งนายก
ขอบคุณนะคะ
ทั้งผอ.
กำนัน ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย
ผู้ช่วย
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนานวลด้วย
ครับผู้นำ
ขอบคุณท่านด้วยนะคะ
ครับผู้นำชุมชนทุกคนครับที่เห็นความสำคัญของกีฬาเฮา ส่งเสริมลูกหลานในเล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติด
เอายกต่อไปยกสี่เดี๋ยวคุณหนูได้บอกทั้งสองคนมันก็ดูว่าเห็นยังไงเนี่ย
เอายกสี่เด้อเอาลุย
เออ ลุยอย่าเฝ้าเด้อเออ อย่ากองแงงนะ เอายกที่ สี่ หกพันหกพัน ลูกเสือฟ้าสังหาร อาจารย์นำไปบนเวที ร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสาย หัวหน้าชุดมานี้อ่า เฮ้ย ยกสี่คู่ต่อไปก็ขึ้นมารอแล้วเอกอีกคู่ โอ้ ภาคสองภาคสามมาเนี่ย กรรมการของเราทุ่มเทขนาดนี้มัน บอกว่าห้ามคู่นี่ต้องต้องใส่ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย เออ ห้ามคู่นี่เป็นเรื่องที่หนักหน่วงมากเนี่ย เอา จัดไป ลูกเสือ แดงฟ้าสังหารน้ำเงิน ใส่กันเป้าใช้บริการกันก็มาหลายรอบ จับตาดูให้ดีจับกล้องให้ดี ฟ้าสังหาร นี่ นับครั้งไม่ถ้วนที่ใช้บริการกันมาแล้ว แต่ก็ได้ลุ้นได้เชียร์ทุกครั้งเออ ใช้พลังงานหลายนี่เด้อกรรมการเด้อ ชิดเกาะชิดตลอด ยกสี่ ยกสี่ เอ วันนี้นานวลคำข้างอำเภอเดช
เอาเอาฟังกรรมการฟังกรรมการ
เออ บ้านนานวลคำข้างอำเภอเดช ยกสี่ เสือ ฟ้าสังหาร อุ๊บอุ๊บ อุ้ยอุ้ย ตั้งใจดีเดียวตั้งใจดี นับนับเข้า โอ้ยเสียบ เสียบ สี่ยกใหญ่ๆไปไปแยกแยกแยกกลับมุมจะควักกลับมุมจะควัก อย่างมันเป็นดี คุมน้ำมาด้านกรรมการก็ได้โอ้ยเมื่อยทั้งผู้หล่นผู้เชี่ยทั้งกองเชี่ยทั้งกรรมการได้กูนี่ เออครับ
ผมนี่ตื้นตันใจแทนพี่น้องชาวบ้าน
ครับ
เห็นผู้นำเพิ่นบ่หนีจักคน และเพิ่นมาสร้างอาชีพสร้างโอกาสให้กับลูกหลานเยาวชนเฮาในด้านกีฬามวยไทย ครับ เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นก็ง่วงไปนำหาวไปนำแต่ว่าก็ยังมีแต่ผู้งามๆบ่ว่าท่านนายกแล้วก็อีกสองท่าน อ่าท่านรองนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ยังมา
ก็ถือว่าเป็นการกุศลของบ้านหน้านวลคำข้างเฮาละเออ
ครับ
อันนี้ทีมงานโปรโมเตอร์ของเฮาก็
แล้วก็
บรรลุเป้าหมายในวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้
ก็ดีใจ
คือมอบให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยเออ
ครับเพราะว่ามวยก็ส้นกัน สามสี่ ที
เออแต่ที่นี่หนาแน่นนะ
ครับ หนาแน่นเต็มอีกก็เป็นความปลาบปลื้ม
เออ ก็ต้องขอบคุณคุณอุเดชปันไส้ประสานคุ้มมวย เอฟซีเอาได้ติดตามกันนี่ละ
ครับ
มาเบิ่งมาชมยกสุดท้ายได้อวันนี้นะ เบิ่งดูเฮาต้องเบิ่งให้ดีนะเออ ยกสุดท้ายเลยนะให้มันชัดๆเอาให้ชัดๆเอาให้ชัดเจนมีน้ำใจนักกีฬาให้กันอ่า มายกสุดท้าย ยกสุดท้าย ลูกเสือฟ้าสังหาร นี่ เชิญชมมีน้ำใจนักกีฬาให้กันทั้งสองคน เออ เอ็ดนี่ยังก็อยู่ในกติกา นี่คือเกมกีฬาของลูกผู้ชาย เราต้องทำให้ถูกเกม ยกสุดท้าย ใช้บริการกันมาหลายครั้งแต่ก็ยังสนุก โปรโมเตอร์หลายๆท่านหลายๆคน นี่ แฟนมวยเชียร์มวยได้ลุ้นได้เชียร์อย่างสบายใจ มันต้องชัดเจน เอาให้ชัดๆเอาให้ชัดเจน ลูกเสือดีแดง ฟ้าสังหารน้ำเงิน เออแยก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  กรรมการแยกก็ต้องรู้จักกันแยก โอ้ มียาฉีดเนี่ย ยาฉีดที่ฉีดไว้นี่ เบิ้งเวลาที่เหลืออยู่ ปลายยกนี้ยกสุดท้าย ลูกเสือฟ้าสังหาร ก็ชื่นชมทั้งคู่ละ ไม่ว่าจะเป็นลูกเสือฟ้าสังหารนะคะ แต่ว่าเคยใช้บริการกันมา แต่วันนี้ก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่ เออ อ้าว กลับมุมเจ้าของกลับมุมเจ้าของกลับมุมกันกลับมุมกันเออ
เอารอการชูมือสักก่อนเดี๋ยว
เออ ยานยานตัวพี่น้องคุบน้ำกับว่าท่าน ผู้อัดฉีดเนี่ยจะสิฉีดยังเนี่ย ฉีดบ่ให้เฝ้าได้นี่เขาว่าอัดฉีดได้ไงว่าเจ้าบ่เฝ้าเนี่ยนี่ อ้าวยินดีด้วยครับลูกเสือครับแล้วก็ให้กำลังใจฟ้าสังหารนะคะทำดีที่สุดทั้งสองฝั่งละแต่ก็ต้องมีคนที่ดีกว่านะคะ